สนามข่าว 101
ครับคุณฟังครับกลับมาคุยกันต่อช่วงที่3ของสนามข่าว101นะครับมาให้สอดคล้องกับ
ค่ะ
ยุคนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากนะครับเราได้ยินศัพท์ใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มันเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจและมันกำลังเคลื่อนตัวไป
อืม ค่ะ
อย่างรวดเร็วอย่างเช่นคำว่า
อืม
Big Data อย่างเงี้ยคุณนันทิยา
คือฉันว่ายุคนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ยุคของการต่อสู้ด้วยอาวุธแล้วนะคุณปรเมศมันคือยุคของการต่อสู้ด้วยข้อมูลข่าวสาร
อืม อืม
เราจะพบว่าข้อมูลข่าวสารบางส่วนเอามาใช้ในการบิดเบือนแล้วก็สร้างผลกระทบเกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นยุคนี้คือยุคที่ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากการต่อสู้ด้วยเทคนิคเรียกว่า
อ่า ครับ
AI ใช่ไหมคุณ
อืม
อันน่ะมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำไปสู่การต่อยอดในการพัฒนาทางด้านต่างๆหรือแม้แต่ธุรกิจของเราเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก
ครับ
มันก็เลยมีอาชีพหนึ่งขึ้นมาค่ะชื่อว่า Business Analyst and Data Scientist หรือว่า BADS BADS
อืม
อาชีพนี้คืออะไร
แล้วมันต้องเรียนอะไรมันถึงจะทำอาชีพนี้
แล้วมีความสำคัญอย่างไรในยุคต่อไปนะคะเดี๋ยวไปพูดคุยกันกับอาจารย์ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ค่ะจากคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือNIDAนะคะ
สวัสดีครับอาจารย์อานนท์ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
อาจารย์ครับพูดอธิบายไอ อาชีพ business ที่เมื่อกี้คุณนันทิยาว่าเนี่ยนะพูดยากมากเลยเนี่ยนะผม
ครับ ครับ
ไม่ค่อยคุ้นศัพท์พวกนี้แต่ว่าฟังดูแล้วเนี่ยมันก็เอาแหละมันก็น่าจะเป็นอาชีพที่มันเกี่ยวข้องกับเทรนด์ของยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรและมันสำคัญมันสอดคล้องกับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงปัจจุบันอย่างไรบ้างอาจารย์
นะ ครับ ใช่ครับ ครับก็โลกในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีข้อมูลเยอะมากนะครับ เยอะจนกระทั่งเราก็เอามาใช้ไม่ถูกนะครับอย่างเราเข้าในโซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียลมีเดียเล่นไลน์เล่น
ฮะ
Facebook เล่น Twitter เนี่ยนะครับหรือเราเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็มีข้อมูลเยอะแยะไปหมดเราไปซื้อของที่ไหนเราไปดูเว็บอะไรบ้างนะครับแล้ว กระทั่งเดี๋ยวนี้นะครับขับรถไปตามแยกนะครับถ้าฝ่าไฟแดงเนี่ยก็มีกล้องบันทึกไว้
อืม
ไม่มีตำรวจหรอกครับแต่ว่าใบสั่งไปถึงบ้านเลยนะครับ
ครับ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็สมัยนี้เนี่ยมันก็มีคำว่าอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งหมายความว่าทุกอย่างเนี่ยนะครับจะเป็นบ้านเป็นอาคารเป็นตึกเป็นรถยนต์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีเซ็นเซอร์แล้วก็มันเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับแล้ววัตถุที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยก็มีสิ่งที่เรียกว่า biosensor นะครับเช่นเดี๋ยวนี้เรามีไอ้นาฬิกาที่แตะข้อมือแล้ววัดชีพจรวัด อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลานะครับว่าออกกำลังไปแล้วกี่แคลอรี่นะครับนะพวกนี้ก็เป็นข้อมูลมหาศาลแล้วก็
อืม
เขาก็เริ่มคุยกันเองนะคุยกันเองแล้วก็เริ่มคิดกันเองได้นะครับหรืออย่างเราเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะครับ เขาสแกนบาร์โค้ดเนี่ยนะครับเขาก็จะเก็บข้อมูลเราว่าเราซื้ออะไรหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าในร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะครับมีปุ่มอยู่6ปุ่มซึ่งพนักงานจะต้องกดก่อนนะครับว่าเป็น ผู้หญิง หรือผู้ชายวัยไหนนะฮะก็จะมีวัยเด็กแล้วก็เป็นวัยรุ่นแล้วก็วัยผู้ใหญ่นะครับก็6ปุ่มเขาจะเช็คเลยก่อนที่จะสแกนบาร์โค้ดเข้าไปเขาจะได้เช็คได้ว่าคนวัยไหนอายุไหนเพศไหนนะครับเข้ามาซื้อของอะไรในร้านเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยครับมันคือข้อมูลที่เกิดขึ้นมหาศาลในโลกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ต้องมีคนที่ทำหน้าที่เหล่านี้นะครับที่จะวิเคราะห์ข้อมูลแล้วหา knowledge นะครับหาความรู้ที่จะเอาไปใช้ได้จริงนะครับยกตัวอย่างนะครับว่า เราเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับถ้าเราไป browse ดูอะไรสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีโฆษณามาขายของที่เรากำลังดูอยู่
อืม
นะซึ่งเขาก็เก็บ log ที่เรา trace log ที่เราเข้าไปดูนะครับเขาเรียก recommendation system นะครับ หรือว่าอย่างเช่นการที่เราจะไปกู้เงินนะครับ ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรต่างๆหรือบัตรเครดิตเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็เก็บ record เราไว้ว่าเรามีประวัติการชำระหนี้ยังไงก็เป็น credit scoring นะครับ
อืม
คราวนี้หน้าที่ของนักวิเคราะห์ธุรกิจหรือ business analyst แล้วก็นักวิทยาการข้อมูลหรือ data scientist เนี่ยนะครับก็คือทำหน้าที่ในการออกแบบตัวฐานข้อมูลนะครับแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะครับมากลั่นกรองมาวิเคราะห์แล้วก็มาสร้างองค์ความรู้ว่าโลกธุรกิจหรือว่ากระทั่งโลกทางการแพทย์หรือว่านโยบายสาธารณะเนี่ยควรจะทำเรื่องอะไรบ้างเพราะโดยตัวของวิเคราะห์ธุรกิจกับวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยนะครับก็เป็นสาขาที่กว้างนะครับแล้วก็ เป็นที่ขาดแคลนในตลาดโลกในปัจจุบันนะครับในทั่วโลกตอนนี้กำลังขาดแคลนอย่างหนักนะครับแล้วก็ในประเทศไทยเองก็ขาดแคลนอย่างหนักนะครับแล้วยิ่งรัฐบาลมีนโยบายจะทำ เรื่องของ Thailand 4.0 เนี่ยนะครับซึ่งจะสร้างเศรษฐกิจที่มี ความรู้เป็นฐานแล้วก็เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยนะครับถ้าเราจะไปทางนั้นเนี่ยนะครับความจำเป็นของนักวิทยาการข้อมูลหรือ Data Scientist และนักวิเคราะห์ธุรกิจหรือ Business Analyst เนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วตอนนี้ก็ขาดแล้วครับเพราะว่า
ครับ
บริษัทร้านค้าต่างๆเนี่ยนะครับติดต่อมาหาผมให้ส่งคน มาช่วยสมัครงานกับเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีทุกอาทิตย์นะครับแต่ผมอยู่NIDAมา3
อืม ค่ะ
ปีผมยังไม่เคยส่งเด็กให้ใครได้เลยแม้แต่คนเดียวต้องสารภาพบาปครับ
เพราะอะไรอาจารย์หมายถึงว่า
ก็เด็กที่มาเรียนเนี่ยเขาเลือกได้อะครับคือภาวะการมีงานทำมันคือ
ขาดแคลน อ๋อ
100% แล้วบางคนยังไม่จบก็ได้งานแล้วแล้วก็
อืม
ได้งานดีแล้วก็เลือกเยอะครับผมก็เลย ยังไม่เคยประสบความสำเร็จในการส่งคนให้ใครเลยแม้แต่คนเดียวครับแต่ก็รู้สึกผิดอยู่แต่ว่า
อ๋อค่ะ
มันก็ไม่รู้จะทำยังไงตลาดมันเป็นตลาดของคนจบด้านนี้ครับ
ครับแล้วนอกจากจะเอาแหละมีงานให้เลือกเยอะแยะแล้วเนี่ยแล้วถ้าจะมาทำเองยุคนี้ที่เขากำลังส่งเสริมกันอยู่สตาร์ทอัพแบบนี้อาจารย์จะเริ่มตรงนี้ได้หรือเปล่า
ได้ครับตอนนี้ก็มีคนเริ่มทำเยอะแยะเลยครับที่มาเปิดสตาร์ทอัพเองเนี่ยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมอาจจะมีความเห็นที่แย้งกับคนอื่นนิดหน่อยคือผมมีความรู้สึกว่าการที่เราจะมาเป็นสตาร์ทอัพได้เนี่ย เราควรจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จน จนติดปีกซะก่อนนะครับผมไม่
อืม
เห็นด้วยกับการที่เด็กเพิ่งจบใหม่ยังไม่มีประสบการณ์แล้วจะไปเปิดสตาร์ทอัพเพราะว่าโอกาสจะล้มเหลวมันมีเยอะนะครับทำธุรกิจด้วยตัวเองแค่ขายข้าวแกงข้างถนนเนี่ย ยังรอดครึ่งไม่รอดครึ่งนะครับแล้วไอ้ธุรกิจแบบที่จะทำสตาร์ทอัพทางด้าน วิทยาการข้อมูลหรือว่าวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ย มันต้องมีชั่วโมงบินสักนิดหนึ่งครับแต่ว่า ผมเห็นคนทำเยอะครับแล้วก็ไปได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จพอสมควรเลยครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดกำลังขาดมากครับ
ค่ะเอ้ยอย่างตอนนี้ นักเด็กที่มีความสนใจที่เขารู้ถึงอาชีพตรงนี้เนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
เด็กเริ่มสนใจเยอะขึ้นครับแต่เด็กจะมีความกล้ากลัวๆครับ
ค่ะ
คือว่าไอ้สาขา Business Analyst Analytics หรือว่า ไอ้วิทยาการข้อมูล Data Science เนี่ยนะครับมันเป็นการเรียนของ3สาขานะครับก็คืออย่างที่หนึ่งเนี่ยจะต้องรู้ไอ้วิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับและต้องเขียนโปรแกรมเป็นนะครับต้องเข้าใจไอ้ขั้นตอนวิธีในการทำงานคอมพิวเตอร์การสื่อสารข้อมูลการทำฐานข้อมูล อีกฟากหนึ่งก็จะต้องมารู้นะครับสถิติกับคณิตศาสตร์เพื่อจะมาวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ทางสถิติให้ได้ความรู้ใหม่นะครับ อีกฟากหนึ่งก็จะต้องมีความรู้ในคอนเทนต์ที่ตัวเองจะไปวิเคราะห์นะครับเช่นถ้าจะวิเคราะห์เรื่องธุรกิจก็ต้องมีความรู้เรื่องบริหารธุรกิจเรื่องการตลาดบางคนถนัดไปทำเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์ก็จะต้องมีความรู้เรื่องการแพทย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืมอืม
ครับ
หรือว่าจะทำเรื่องนโยบายสาธารณะก็จะต้องมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับรัฐประศาสนศาสตร์คราวนี้ พูดตรงๆก็คือปริญญาตรีบ้านเรามันไม่มีใครที่จบมาแล้ว มีครบทุกอย่างอย่างที่ว่าเพราะฉะนั้นทุกคนจะเข้ามาด้วยความรู้สึกว่าตัวเอง ไม่ทำอันนั้นไม่ได้ทำอันนี้ไม่ได้ไม่รู้เรื่องนั้นไม่รู้เรื่องนี้ทุกคนจะเข้ามาด้วยความรู้สึกอย่างนี้หมดอะครับ
ครับ
อืมหมายความว่าคือเรียนตอนปริญญาตรีเนี่ยคือไม่ได้มีสาขานี้เป็นเฉพาะใช่ไหมคะ
ครับ ตอนนี้เพิ่งเริ่มเปิดครับเพิ่งเริ่มเปิดเป็นไม่กี่ที่ในระดับปริญญาตรีนะครับน้อยมากครับ
ค่ะ อ่ะมันเป็นคณะอะไรนะคะอาจารย์
เป็นคณะแล้วแต่ครับบางที่ก็อยู่ในคณะไอทีบางที่ก็อยู่ในคณะบริหารธุรกิจครับ
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าเพิ่งเปิดประมาณที่หรือ2ที่ทั้งประเทศไทยนะครับระดับปริญญาตรี
อืม
ที่นิด้าเราเปิด
อืม
Business Analytics มาเกือบ10 ปีแล้วครับ
อ
อืม
นะฮะ
ืม
เป็นระดับปริญญาโทกับปริญญาเอกนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ เนื่องจากว่าคนจบปริญญาตรีที่จะจบมาโดยตรงไม่มีใช่ไหมครับก็
ค่ะ
บางคนก็จบสถิติมาก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องวิทยาการคอมพิวเตอร์หรือไม่ค่อยรู้เรื่องบริหารธุรกิจถ้าคนจบบริหารธุรกิจมาเรียนก็ ทางวิทยาการคอมพิวเตอร์ก็จะ weak หน่อยนะครับหรือว่า
ครับ
อืม
ทางสถิติก็จะไม่คือทุกคนเข้ามาเรียนด้วยความรู้สึกว่าตัวเองจะต้อง ขาดอะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่มีใครที่ครบมาแบบ
อืม ฮะ
ทรงเครื่องมาหมดนะครับอันนี้ก็
คือเข้ามาเติมในส่วนที่ตัวเองขาดไป
ต้อง ใช่ครับต้องมาเติมในส่วนที่ขาดแต่ว่า ทุกคนพอคล้ายๆกับมันจะต้องเปลี่ยนเยอะทุกคนก็มีความกลัวนิดนึงครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
อืม
อาจารย์เห็นว่าจะมีงานสำคัญที่เกี่ยวกับ วิชาที่เรากำลังคุยกันตรงนี้ที่นิด้าเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ครับ ครับ ก็จัดเป็นปีที่2นะครับชื่องานBusiness
ฮะ
Analytics and Data Science Contest Conference นะครับนะ เราจัด3วันนะครับ Contest เนี่ยก็คือว่าให้นักเรียน กับนักศึกษาชั้น ปริญญาตรีปี3กับปี4นะครับฟอร์มทีมกันมาแข่ง นะครับเราจะมีข้อมูลกับกรณีศึกษาให้แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยครับวิเคราะห์ข้อมูลในเวลาอันจำกัดแล้วก็เขียนแผนธุรกิจหรือเขียนแผนนโยบายสาธารณะขึ้นมาแล้วก็เอาแผนนั้นมาประกวดกันนะครับจากผลการวิเคราะห์อันนี้ก็ให้ทุนการศึกษาภาคพิเศษนะครับ
ครับ
ของที่คณะเนี่ยนะครับ สถาบันเป็นคนให้นะครับทั้งหมด9ทุนทุนละ 200,000 บาทนะครับ
อืมแข่งขันเพื่อรับทุนค่ะ
อันนี้คือเราต้องการ ใช่ครับเราต้องการให้เด็กมาแข่งเพื่อรับทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยกระตือรือร้นที่จะหาความรู้นะครับส่วนอย่างที่2ก็จะเป็น
ค่ะ
conference ก็จะเชิญผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิจาก สาขาวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง Data Science คอมพิวเตอร์บ้างสถิติบ้างบริหารธุรกิจบ้างนะครับนะมา บรรยายแล้วก็สอนหนังสือกันนะครับมีวิทยากรตั้ง 40-50 คนนะครับ2วันเต็มนะครับจัดที่นิด้าวันที่27กับ28ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาล่ะค่ะก็สำหรับนักศึกษานักเรียนที่สนใจเนี่ยขออภัยนักศึกษาที่สนใจจะเข้าร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้จะต้องดูรายละเอียดที่ไหนคะอาจารย์
สมัครได้เลยครับที่เว็บไซต์คณะนะครับ as.nida.ac.th นะครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
เอาละครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์นะคะคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ชื่อคณะอาจจะใหม่มากใหม่มากสำหรับเราเลยนะ
ฮะ
เราไม่เคยได้ยินมาก่อนกับอาชีพนี้นะคะ
เออ
Business Analyst and Data Scientist หรือว่า BADS BADS เป็นนักวิทยาการข้อมูลซึ่งตอนนี้ตลาดกำลังต้องการมากแต่ขาดแคลน
เออ อย่างอาจารย์อนนท์บอกว่ามีพวกบริษัทต่างๆให้ช่วยหาเด็กหาไม่ได้เลยเพราะว่า
หาไม่ได้
เด็กเขาเป็นคนเลือกคนที่จบมาแล้วเนี่ยก็ไม่เด็กก็แหละก็เป็นคนเลือกเพราะว่า มันเป็นที่ต้องการมาก
ใช่เด็กบางคนยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำก็มีงานทำแล้วเนี่ยนะคะ
อืม อืม นะครับคือเนี่ยพอโลกมันเปลี่ยนไปใช่ไหมมันก็มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นบางทีเราก็มันก็ย้อนไปเรื่องระบบการศึกษานะ
อืม อืม อืม
คือถ้าเราไปเคี่ยวเข็นว่าลูกต้องสอบคณะนี้ให้ได้ต้องอันนี้ให้ได้เนี่ย
คือมันอาจจะเป็นอาชีพในยุคเราเนาะแต่เด็กยุคนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะมันเปิดกว้างมากแล้วเขามีความต้องการชัดเจนอ่ะ
ในยุคเราใช่ เออ ยุคเรามันก็มีไม่กี่อาชีพหรอกนะไปสอบเอนทรานก็ออกกาไปห้าคณะ เออ
หมอพยาบาลครูวิศวะ
เออ ไปสอบอะไร ตอนผมไปสอบมีครุศาสตร์
อื
ไปสอบวิชาวัดแววความเป็นครู
ม เป็นไงล่ะ
ไม่ติดแสดงว่าไม่มีแวว
ไม่มีแฟน <laughs> ดีแล้วล่ะค่ะที่คุณปรเมศไม่ได้เป็นครู
<laughs> ฮะ อ่ะ
สนามข่าว101